รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ สถานีอาชีพ
โอ้ยแดดก็ร้อน หิวก็หิว มาเที่ยงอะไรกันอยู่ที่นี่เลยเนี่ย แล้วมันจะมีอะไรกินไหมทีมงานก็ไม่ได้เตรียมอะไรไว้ให้ด้วย โอ้ย คุณผู้ชมมาพอดีเลย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่สถานีอาชีพคีรับรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับหลากหลายอาชีพที่จะมาบอกเล่าเรื่องราวและประสบการณ์ผ่านบุคคลที่รู้จริงทำจริงเพื่อให้คุณผู้ชมนั้นได้มีแนวทางและแรงบันดาลใจในการต่อยอดอาชีพและก็สร้างรายได้ด้วยนะครับ
สวัสด เช้าวันจันทร์ วันแห่งการเริ่มต้น มีเป้าหมายก็พร้อมอดทน พร้อมลุยชนทุกสิ่งข้างหน้า
คุณผู้ชมครับวันนี้พาพัดหลงนะเดินมาอยู่ที่อำเภอเมืองปราจีนบุรี
เมื่อมีฝันต้องลงมือทำ จงมันเพียรเรียนรู้สร้าง
จังหวัดปราจีนบุรีนะครับเที่ยงพอดีข้าวก็หิวทีมงานก็ไม่เตรียมข้าวไว้ให้เรากินเลยเดินถามชาวบ้านมาตลอดทาง
ปลายทางนั้นจะสั้นหรือยาว เมื่อยังมีแสงดาวเราต้องสู้ด้วยใจ
ว่าแถวเนี้ยจะต้องมากินที่ไหนมีอะไรอร่อย
เริ่มขับรถ
เขาบอกว่าเดินมาให้ถึงโค้งอร่อย
ออกเดินทางกับความฝัน
ข้างหลังก็โค้งแล้วนะ แล้วของอร่อยมันอยู่ตรงไหน
บนเส้นทางเพิ่มความฝัน
มันจะอยู่ตรงไหนมองไปก็เจอแต่ถนนรถลาต่างๆของอร่อยมันอยู่ตรงไหน
กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลั
โอ้นี่ไง ของอร่อยอยู่นี่เต็มไปหมดเลย
วจะมุ่งไป
เมนูเป็ดเมนูอื่นๆ
สู่เส้นชัยแหล่งความรู้
โอ้โห น้ำลายสอของแซ่บของอร่อยอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย
สู่อาชี พ อยู่แห่งหนอำเภอใด
เนี่ยเดาเลยว่าน่าจะเป็นจุดมุ่งหมายที่เราเดินทางมาถึงเพราะเราจะไปร่วมพูดคุยกับเจ้าของร้านเป็ดย่างที่อำเภอเมืองปราจีนบุรีแห่งนี้
พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชี พ
เป็นคนสู้ชีวิตล้มลุกคลุกคลาน และที่สำคัญคือพัฒนาสูตรของอาหารเมนูต่างๆ อีกเยอะแยะมากมาย จนลูกค้าที่นี่ติดอกติดใจ แล้วก็มาซื้อกันมากมายไม่หวาดไม่ไหวด้วย ขออนุญาตแบบนี้เจอร้านเป็ดย่างอยู่ริมถนน ตามที่บอกไว้เลย เมนูเยอะขนาดนี้สนใจแล้วว่าจะใช่คนที่เราตามหาหรือเปล่า และเมนูเป็ดย่างจะย่างอะไรอร่อยแค่ไหน ตามไปพูดคุยด้านในกันเลยครับ
จะมุ่งไปสู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไปสู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่งหนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ อยู่แห่ หนอำเภอใด พร้อมจะเข้าไปที่ตรงนี้ สถานีอาชีพ
อืมอืมอืมเดินตามความหอมเป็ดมาแบบนี้มาถูกที่และอิ่มแน่นอนนะครับ ตอนนี้อยู่กับสถานีเป็ดย่างเกลือที่ปราจีนบุรี และที่สำคัญคืออยู่กับเจ้าของด้วย อยู่กับพี่บัตรพี่สมบัติภูผาผิวนะครับ สวัสดีพี่บัตรครับ
สวัสดีครับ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 
รบกวนหน่อยกำลังยุ่งอยู่ตรงนี้เลย
ครับครับผมกำลังเตรียมร้านอยู่ครับ
นะ กำลังเตรียมร้านอยู่เลยนะเดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนคุณผู้ชมไม่ได้ดูรายการผิดนะ
ครับผม ครับ
นี่คือสถานีอาชีพ
<chuckles>
ไม่ใช่รายการสถานีเป็ดย่างเกลือนะ
อืม
แต่แค่สถานีเป็ดย่างเกลือมาอยู่ในสถานีอาชีพ ไม่ต้องงงนะ ดูให้จบนะ แล้วเดี๋ยวจะได้แรงบันดาลใจแน่นอนนะครับ วันนี้พี่บาทเปิดขายตรงนี้มานานหรือยัง
ครับ ร้านตรงนี้เพิ่งเปิดได้ประมาณสักไม่ถึงปีดีครับแต่ว่าเคยีมาทำร้านอยู่ในปราจีนบุรีประมาณก่อนโควิด
ไม่ถึงป อ๋อครับจริงๆเป็นคนพื้นเพที่นี่ใช่ไหม
ครับผม ครับผม เป็นลูกเขย
เป็นลูกเขย
เป็นเขยปราจีนครับ
เป็นเขยปราจีนขอดูหน้าลูกเขยนิดนึง
<chuckles> ครับ
เป็นไงหล่อเปล่าหล่อเปล่า
<chuckles> ขอบคุณครับ
เหงื่อเต็มเลยเพราะว่าทำแบบนี้อยู่ทุกๆวันนะครับ
ร้อนครับ
นี่คือสถานีเป็ดย่างเกลือแต่จริงๆเห็นบอกว่าก่อนที่จะมาที่นี่คือมีอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมาก่อน
ใช่ครับ เคยทำที่กรุงเทพครับแล้วก็
เหรอครับ
คือผมน่ะชอบทานเป็ดอยู่แล้วแล้วก็อีกอย่างคือชอบทานอะไรที่อร่อย
อืม
แล้วก็
อ่า
บางทีก็เหมือนกับว่าอยากไป ทานเป็ดเงี้ยก็ไปซื้อที่โน่นที่นี่มาบางทีก็ไม่ถูกใจก็เลยคิดค้นแล้วก็หาวิธีการทำแล้วก็กลายมาเป็นแบรนด์ตัวเองพัฒนาให้ทุกอย่างมันดีขึ้นให้มันมีความแตกต่างจากแบรนด์อื่น
เนาะอืม ครับผม
แล้วก็ เอาสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันยาก ให้มันง่ายขึ้นอะไรเงี้ยอย่างเช่นอย่างของคนอื่นเนี้ยอย่างเตาทั่วไปเนี่ยของคนอื่นน่ะเขาอาจจะใช้เวลาย่าง2ชั่วโมงชั่วโมงครึ่ง
อืม อืม ครับ คือเตาทั่วๆไปเคยพอจะเห็นบ้างแต่เตาลักษณะนี้ยังไม่คุ้นตาเท่าไหร่เออ
ใช่ครับ ยังครับ อันนี้คือเราทำเองทุกอย่างเลยผมทำเอง
เหรอฮะ เดี๋ยวพี่หาสูตรพี่หาสูตรก็ทำเอง
ไม่ได้เป็นช่าง ครับ
พี่ขายก็ขายเอง
ใช่ครับ
พอแค่อยากกินชอบกิน
ชอบกิน
แล้วก็เป็นช่างเองด้วยเหรอ
ช่างไม่ได้เป็นมืออาชีพพี่แต่พอทำได้
<laughs> อ่า
แต่พอทำได้เพราะว่าเราก็มองว่าเออมันไม่ได้ยากนี่ก็แค่ทำให้มันหมุนได้แล้วก็ให้มันตรงแค่นั้นเอง
ครับ เออ
แล้วก็มาพัฒนาให้รอบทุกอย่างมันทดได้ปรับเร็วปรับช้าได้
เออ เออ
แล้วก็จากคนอื่นที่แบบย่าง2ชั่วโมงเราอาจจะย่างแค่ชั่วโมงกว่าแล้วทีเนี้ยของเราน่ะมันมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าของเราน่ะเป็ดที่เราใช้เป็นเป็ดสายพันธุ์พิเศษ
สายพันธุ์เออ
เป็นเป็ดเชอรี่
อ่า
ซึ่ง
ในพื้นที่มีไหม
มีแต่น้อยพี่แต่ไม่ค่อยมีใครทำแล้วก็เป็ดพวกเนี้ยมันหาซื้อตามท้องตลาดไม่ได้มันต้องสั่งโรงงานอย่างเดียวพี่
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
แล้วก็อย่างที่อื่นเขาขายอะจะเป็นปักกิ่ง
ครับ
ไร่ทุ่งแต่ของเราเป็นเชอรี่อย่างเดียวเลย
ในทุ่ง อืมเชอร์รี่มันได้เปรียบยังไงข้อดีของมันคืออะไร
เนื้อเขาจะ เยอะกว่า
อ่า
ใช่ครับแล้วก็ตัวเขาน่ะ หนังเขาอ่ะมันจะต่างจากเป็ดปักกิ่งตรงที่ว่าปักกิ่งน่ะหนังเขาจะหนาจริงแต่ว่าเนื้อความนุ่มของเป็ดน่ะสู้เป็ดเชอรี่ไม่ได้
ครับ
ครับ
ได้เปรียบเรื่องความนุ่มเนื้อเยอะใช่ไหมครับโอเคแล้วเป็ดเชอรี่ต้องหามาจากโรงงานต้องต่างข้ามจังหวัดเลยใช่ไหม
ครับ ใช่ครับต้องสั่งพิเศษ
สั่งพิเศษ
สั่งพิเศษพี่
พี่คัดไซส์ยังไงอะ
คัดไซส์ก็คือสั่งเลี้ยง
แล้วน้ำหนักหรือตัวมันต้องอยู่ประมาณไหน
ประมาณโล6โล7ครับเป็นเป็ดคัดไซส์พิเศษครับเป็นเป็ดสาว
โล6โล 7 เขาพร้อมจะเลี้ยงให้ได้โล6โล7 แล้วส่งพี่เลย
ใช่ครับ เป็นฟาร์มปิดด้วยพี่
เป็นฟาร์มปิด
แล้วที่สำคัญนะพี่เป็นออร์แกนิก เลี้ยงแบบฟาร์มปิด แล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือมีใบรับรองจากกรมปศุสัตว์ซึ่งปลอดภัยแน่นอน 1,000,000%
นี่ไงนี่ไง มันก็เลยยิ่งเสิร์ฟเรื่องของสิ่งที่เราต้องการมากขึ้นแล้วมันตรงความต้องการของการที่จะเป็นพ่อค้าขายเป็ดย่างแบบนี้แหละได้เป็ดเชอรี่ออร์แกนิกแล้วก็ปลอดภัยได้ไซส์ที่เป็นมาตรฐานเนื้อนุ่มอร่อยก็สามารถมาหาที่นี่ได้เลยพร้อมกินได้เลยใช่ไหมฮะแล้วสูตรก็ยังคงเป็นย่างเกลืออยู่
ครับ ใช่ครับ ครับ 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 ใช่ครับ
นะครับ หนังกรอบ
หนังกรอบ
เนื้อนุ่ม
เนื้อนุ่ม
อันเนี้ยสงสัยเพราะว่าหลายคนหลายเจ้าก็เปลี่ยนแล้วนะไม่ใช่เตาถ่าน
เป็นอินฟราเรด
แต่ทีนี้ยังเป็นเตาถ่านอยู่เลยเพิ่งสังเกตเนี่ยฮะ
ครับเสน่ห์ของเขาครับคือต้องย่างถ่านเลย
ครับผม
น้ำมันจะไปโดนถ่านแล้วก็ทำให้ตัวควันขึ้นมากบตัวเป็ดนะแล้วทำให้เป็ดหอมนุ่มไปถึงข้างในใช่ครับพี่
มันก็เป็นอโรมาแบบหนึ่งที่ทำให้ได้อรรถรสการกินเป็ดเนี่ยมันได้ทั้งความนุ่มรสสัมผัสแล้วก็ยังมีกลิ่นด้วยเฉพาะตัวเพราะงั้นเป็ดเมื่อเจอเตาถ่านแบบนี้มันก็ต้องหอมกว่าเช่นเดียวกันแล้วมันก็ช่วยทำให้กระบวนการออร์แกนิกของพี่อ่ะ
ครับ ใช่ครับ ครับครับ ใช่ครับ
มันสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับเตาในการปิ้งก็คิดเองทำเองทั้งหมดเลยเป็ดก็ได้ไซส์ออร์แกนิกจากเจ้าที่
ครับ ครับ
ต้องการที่จะเป็นคู่ค้าแล้วก็ทำให้ตามมาตรฐานของพี่ด้วยรวมไปถึงวิธีการทั้งหมดพี่ดูแลกระบวนการด้วยตัวเอง
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็มีลูกน้องช่วย
กับภรรยา
กับภรรยา
เวลาอย่างขั้นเนี้ยก็คือเอาไว้ออกตามงาน
ครับ
ลูกค้าเหมาสมมติว่ามีงานแต่งงานบวชงานขึ้นบ้านใหม่ต่างๆก็เราก็สามารถที่จะไปย่างหน้างานได้
อ่า อ่าฮะ
โดยที่ว่าไม่ให้มีควันก็ได้เราจะมีวิธีการทำแล้วก็หนังกรอบมากกว่าย่างสดใหม่ๆ
อ่า เนี่ยอยากรู้งี้ พอจะพูดได้บอกอะไรได้บ้างอยากรู้ว่าหนังกรอบมันทำยังไงเอาที่พอบอกได้
ถ้าเกิดเป็นทางลัดนะครับเป็นทางลัดให้มันกรอบนานนะครับ
เออ เออเออเออ
อย่างประมาณเนี้ยผมย่างสุกประมาณสัก40 50 40-50%เงี้ย
ครับผม
ผมก็จะรอให้เย็น
อ่า
ไปเข้าฟรีซไว้ประมาณ30นาที
อ๋อ
ไปน็ อกก่อน
น็อกเนื้อ
แล้วให้ความเย็นเขาจับตัวเป็ดก่อน
อ่า ไปรัดตัวเป็ดก่อนอ่า
ใช่ครับแล้วทีเนี้ยค่อยมาตั้งถ่านแดงๆย่างปั่นใหม่เหมือนกับหมูหันเลย
เออ
แต่ว่าของเราน่ะมันจะเด่นกว่าหมูหันตรงที่ว่ามันทานได้ข้างนอกข้างใน
อ่า
หมูหันน่ะมันจะ
ทานแต่หนัง <laughs>
ทานแต่หนังมันก็จะมีความกรอบนานแล้วก็ ลักษณะแบบนั้นนะลูกค้าจะชอบประมาณ
อ่า
99%
โอเค
เวลาไปออกงานอ่ะโอ้ผู้ใหญ่ชอบมาก
อ่า อุ๊ยแอบล้วงความลับมาให้
<laughs> ไม่เป็นไรครับเปิดไว้
ลองเอาไปทดลองทำดูแต่จริงๆพี่เขาเป็นคนไม่หวงสูตรเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาหรือมีคนสนใจเนี่ยก็เข้ามาสอบถามเยอะแล้วพี่ก็บอก
ได้ครับ ยินดีครับครับผมไม่ห่วง ครับ ครับ
อยากตั้งใจอ่ะใครอยากสร้างอาชีพพี่เขาก็บอกให้โดยตลอดแล้วก็ไม่หวงสูตรจริงๆอันนี้ก็แอบบอกไว้ให้นะเผื่อใครที่อยู่ใกล้ๆแล้วก็อยากจะทำอาชีพแบบนี้ก็มาติดต่อลองพูดคุยกับพี่เขาดูได้ลูกค้าณปัจจุบันเนี่ยเขาก็น่าจะมาจากการลองชิมดูก่อนใช่ไหมในพื้นที่
ครับ ครับ ใช่ครับ ของผมน่ะ จะช่วยกันดูเรื่องการตลาดกับแฟนแฟนเนี่ยจะเป็นคนดูเรื่องยิง
ครับ
ad แต่ผมน่ะจะเป็นคนที่คอยควบคุมเรื่องการย่างคุณภาพ
ครับพี่ถามนิดนึงดิลูกค้าที่ปราจีนน่ะน่าจะเยอะอยู่แล้วเพราะชิมจนติดใจแล้วกลับมาซื้อใหม่แต่ลูกค้าเดิมที่อยู่ที่กรุงเทพอ่ะเขาตามมาบ้างไหม
ครับ มีครับ มีครับตามมาแต่ว่าพักหลังมาปุ๊บแกตามมาบ่อยแกรู้สึกว่าแกมาไกลแล้วก็มันเวลาขากลับรถมันติด
เออยังไงอ่ะ
แกก็เลยผมส่งไปตามรถห้องเย็นเงี้ยครับ
อ๋อเหรอ
แต่ว่าก็ต้องมาย่างซีนอย่างเงี้ยสุกแล้วต้องมาย่างซีนสุญญากาศแล้วก็ส่งให้พี่เขาอะไรเงี้ยครับ
อ่า อ่า
ครับ
พี่มันสุกบ้างหรือยังอ่ะ
สุกแล้วพี่
อันไหนสุกแล้วบ้างพี่
ข้างบนเนี่ยฮะข้างบนสุกพร้อมขายแล้ว
ขออนุญา ตชิมสดๆสับสดๆตรงนี้เลยได้ป่ะ
ได้ ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปสับข้างใน
อ่ะได้เลยพี่เนี่ยสุกแล้วพอดีเลยนะครับ
นี่เลย ครับผม เดี๋ยวผมไปสับข้างนอกดีกว่า
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเห็นไม่ชัดว่าสับยังไงอ๋อนี่ออกมานี้เลยโอ้ยพี่
<laughs> จะได้ นี่มาแล้วครับ ครับ <laughs> ครับผม
ปกติเคยเจอเป็ดย่างที่แบบตัวมันจะฟีบๆแต่เนี้ยเนื้อดูฟูมากจากสายตาเหมือนไก่ย่างแต่มันคือเป็ดเลย นี่เลยแบบนี้โอ้ยังร้อนอยู่เลยอ่ะ
ร้อนนะครับ
ร้อนร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริง
หนังเขาจะตึงครับตัวนี้จะหนังกรอบเนื้อนุ่มครับ
ครับผม
หนังเขาจะตึงๆหน่อย
อันนี้จำหน่ายอยู่ตัวละเท่าไหร่พี่ถ้าทั้งตัว
350ครับ
ไม่แพง
ครึ่งตัว 180
อ่า
ครึ่งตัวก็ทานได้แล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าแบบเหมือนกับว่ากำลังซื้อน้อยแล้วก็มีคอเป็ดคนละ40
เออ
บาทไว้คอยบริการด้วย
อ่า เขาบอกว่าคอเป็ดอ่ะพี่สับเลยครับเขาบอกว่าคอเป็ดเนี่ยแย่งกันเลยนะ
ครับผม ครับ
แย่งกันแบบว่าหมดก่อนแบบขายทั้งตัวครึ่งตัวอีกนะแล้วเดี๋ยวลองดูว่าอันเนี้ยสับสดๆร้อนๆลงมาจากเตาดูซิว่าจะเป็นยังไงพี่เอาจริงนะผมคนหนึ่งที่เมนูเป็ดอ่ะผมจะกลัวกลัวกลิ่นเหม็นกลิ่นสาบกลัวเหนียวกลัวสารพัดเลยพี่
ลองชิมดูคือถ้าเกิดว่าสาบข้าวเหนียวสลึงเดียวไม่เอา
สาบคาวเหนียวสลึงเดียวก็ไม่เอาโอ้ขออนุญาตเลยครับ
<laughs> สลึงเดียวไม่เอาเอาพี่ลองชิมดูก่อน ครับขออนุญาตครับ ชิ้นใหญ่หน่อย
นี่
ลองชิมดู
อร่อยกัดได้เลยป่ะพี่ อ่า อืม <laughs> เอ๊ะ
ร้อนนิดนึงนะครับ
อ๋อ
กระดาษทิชชู่พี่คนไหน
อืม
ยังไงบ้างครับ
เฮ้ยกรอบจริงกรอบจริงเนื้อแน่นแล้วรสชาติอร่อยเอาจริงผมเป็นคนกลัวเมนูเป็ดอะกลัวเรื่องสาบเรื่องอะไรต่างๆไม่มี กินได้เรื่อยๆอร่อยแล้วก็พอร้อนปุ๊บดีเลย น้ำจิ้มก็มีด้วยใช่ไหมพี่
มีครับเดี๋ยว
มีด้วย
เดี๋ยวเราไปจัด ชุดใหญ่ข้างในดีกว่า
โอเค
<laughs>
กินแค่นี้ออเดิร์ฟให้ดูว่าอร่อยจริงนี่คือเหตุผลว่าคนมาซื้อกันเยอะนะเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่บ่าวบอกว่า
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปด้านในกันต่อเดี๋ยวจัดชุดใหญ่ให้ได้เห็นให้ได้ชิมกันด้านนู้นเลยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวตามไปด้านนู้นพร้อมกันเลยครับ
ได้เลยครับ
เริ่มขับรถ ออกเดินทางกับความฝัน บนเส้นทางเพิ่มความฝัน กับความสุข ต่อให้ไกลแค่ไหนก็ไม่กลัว จะมุ่งไป สู่เส้นชัยแหล่งความรู้ สู่อาชีพ
ไงล่ะ บอกว่าจะตามเข้ามาดูอีกหลายเมนูเป็นไงเห็นควันไหมเห็นควันไหมขึ้นเต็มหน้าจอไปหมดเลย ยังมีอีกหลายเมนูตรงนี้เข้ามาอยู่ในบริเวณร้านของพี่บัตรแล้ว
ครับพี่ครับ
นะครับ สถานีเป็ดย่างเกลือ
ปลากินเลยพี่
มีมากกว่าที่คุณคิดว่าจะมีแค่เป็ดย่างเกลือเท่านั้น
ครับ
นะครับ เมื่อกี้ชิมไปคือเมนู
เป็นเป็ดย่างหนังกรอบเนื้อนุ่ม
เป็ดย่างหนังกรอบเนื้อนุ่ม
ครับ
ฉีกออกมาจากเตาจากเขียงสับออกมาสดๆเลย
<laughs> ครับ
กินปุ๊บอร่อยปั๊บนุ่ม นุ่มอะไรรู้ป่ะนุ่มเหมือนกินแบบเนื้อไก่ย่างอะ
ใช่ครับ
ใครเคยกิน
ลูกค้าเข้าใจว่าอย่างนั้น
ใช่ไหมใครเคยกินเป็ดย่างแล้วเคยกินแบบว่ามันย่างจนมันติดกับกระดูกเนื้อมันแห้งมาก
<laughs> ครับ ครับ หลุดลุ่ย
ลองมาเปิดโลกมาเปลี่ยนการกินเป็ดที่นี่นะครับ จะรู้เลยว่ากินเป็ดเหมือนกินไก่ย่างได้ที่สถานีเป็ดย่างเกลือที่นี่ปราจีนบุรีอย่าไปผิดจังหวัดนะ
เป็ดย่างเกลือปราจีนบุรี ครับ ครับปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะโอเค เมื่อกี้เมนูเมื่อกี้คือจานนี้
ใช่ครับเป็นเป็ดย่างหนังกรอบครับ
นะครับ เมนูนี้ก็จะมีน้ำจิ้มด้วย
มีน้ำจิ้มให้สองอย่างก็จะมีแจ่วมะขามโบราณแล้วก็ตัวซีฟู้ดซึ่งเป็นสูตรเฉพาะซึ่งทำเองตัวเนี้ยทำยากเพราะว่าคนทำน่ะก็จะทำได้ร้องไห้ไม่ใช่คิดถึงบ้านนะพี่
ครับผม ครับผม ครับ <laughs> ทำไมอ่ะ
กินข้าวจมูก <laughs> นั่นแหละครับก็กลายเป็นสูตรลับของเราแล้วก็
<laughs> เออ ครับ
ตัวสอง น้ำจิ้มสองตัวนี้จะมีความโดดเด่นต่างกันตัวซีฟู้ดจะให้รสชาติ3รสมีเผ็ดเปรี้ยวหวานแต่ไม่ได้เผ็ดมากน้ำจิ้มตัวนี้ใช้เหมาะกับทานเป็ดย่างเกลือจากร้านเราโดยเฉพาะ
ครับผม อ่าฮะ ครับ ครับ อืม โดยเฉพาะเลย
แล้วก็ตัวถ้าเกิดคนไม่ชอบหวานไม่ชอบเผ็ดไปก็จะเป็นตัวสูตรโบราณตัวนี้ก็จะ
อือฮึ ครับ
match กับคนที่ชอบอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับพวกธรรมชาติโบราณนึกถึงแบบปลาเผาปลานึ่งสมัยก่อนที่มีน้ำจิ้มพ่อแม่ที่เขาทำไว้แบบอย่างนั้นลักษณะนั้น
อืม ครับอืม อา อ่า โอเคงั้นพี่ผมขอน้ำจิ้มหน่อย
ครับ อ่ะน้ำจิ้ม
เดี๋ยว จะมาจัดการกับฝั่งนี้
อ่ะพี่อ่ะเอาพี่ลองดูเลย
<laughs> โอเคแบบนี้เลยนะจากไปเห็นพี่บอกว่าความโดดเด่นคือไม่มีสารกันบูดเลย
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เพราะงั้นทุกอย่างคือเป็ดก็ออร์แกนิกแล้วน้ำจิ้มก็ไม่มีสารกันบูดด้วยเพราะฉะนั้นกินได้
ครับ ครับ ใส่ใจคนทาน
ใส่ใจคนทาน
พี่ลองชิมน้ำจิ้มดูก่อนค่อยไปทานเป็ดใช่ครับแต่ดูนิดนึงก็ได้พี่
ให้ชิมสดๆเลยเหรอพี่ อืม
พี่จะได้เข้าถึงรสชาติก่อน
แบบนี้เลยขออนุญาตแบบนี้อะ
ใช่ครับ ลองชิมนิดๆดู เห็นไหม
เออไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่
มันก็ถึงโบราณเลยพี่มันก็ถึงมันมีกลิ่นหอมในการคั่วในการ
เออเออ ใช่ใช่เออมันมีกลิ่นแบบว่าคือตั้งใจทำจริงๆแล้วมันนวลเอาว่าไม่เผ็ดมากด้วยสบายสบาย
ถึงว่าทาน ครับ ครับ ไม่เผ็ด แล้วดูซีฟู้ดพี่ลองดูซีฟู้ดดู
ซีฟู้ดอ่ะซีฟู้ดเดี๋ยวผมขออีกทางหนึ่ง
ครับ
เฮ้ยอร่อย
เป็นไงพี่
อร่อย
ดีไหมดีเนาะ
มันไม่ได้เผ็ดโดดออกมานะแต่ว่ามันเผ็ดกำลังดีแล้วก็ไม่ทานเผ็ดก็กินได้
<laughs> ครับ จริงๆตัวน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ย
ครับ
ปกติผมทำเป็ดย่างเกลือกับแฟนมานะ
ครับ
ไม่มีนะฮะตัวซีฟู้ดแต่ตัวซีฟู้ดน่ะซึ่งได้มาจากลูกค้า
อ๋อเหรอ ลูกค้าอยากได้
ที่เขาบอกว่าพี่ทำไมไม่มีตัวซีฟู้ดขึ้นมาด้วย
เออ
เราก็เลยลองผิดลองถูกแล้วพอทำจับต้นชนปลายมาปรุงมาอะไรดูก็กลายเป็นของที่มันคู่กัน
เออ ขออนุญาตแบบนี้ฮะน้ำจิ้มพร้อมเมื่อกี้ชิมจากเขียงคือ
<laughs> กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในตัวนี้เป็นแบบไหนครับพี่
ครับ นุ่มฉ่ำครับสำห
นุ่มฉ่ำ
รับคนที่ชอบแบบอะไรที่มันแบบ
อือฮึ
เยิ้มๆนิดนึง
อืม
สุกใหม่ๆจากเตา
อืม อืม
ก็จะเป็นตัวนี้เลยมันก็จะได้รสชาติที่ต่างกัน
ครับ
ในเรื่อง ความหนึบของเนื้อ
อืมอืม
ครับผม
ใครที่ชอบแบบว่าเป็ดเนื้อเนื้อเนาะ
แล้วทีนี้สิ่งที่มันยากที่สุดนะครับ
ยังไงครับพี่
ทำไงไม่ให้สาบนี่สำคัญที่สุด
นี่ไง
ปกติถ้าเกิดย่างแบบนี้คนย่างไม่เป็นทำเป็ดไม่เป็นสาบนะครับ
จริงพี่แล้วผมเป็นคนหนึ่งที่กลัวเรื่องเมนูเป็ดมากเพราะว่า
ใช่ครับ ครับอ่ะ
มันกลิ่นพวกนี้แหละที่มันทำให้อรรถรสมันเสียไป
<laughs> ครับผม ใช่ครับพี่ลองทานดูพี่ลองทานดู
ถูกไหมพี่เดี๋ยวลองดูเลย
อันนี้เป็นอกเป็ดเป็นส่วนที่ควรเหนียวที่สุด
ครับ
ครับผมพี่ลองชิมดู
อกเป็ดที่มันควรจะต้องเหนียวที่สุดเดี๋ยวลองดูเลยฮะ
ใช่ครับพี่ เพราะมันสุกยากกว่า
แค่ตัดก็รู้แล้วว่ามันมีความนุ่มแต่นุ่มจริงไหมขออนุญาตจิ้มซีฟู้ดเพราะเมื่อกี้ชอบซีฟู้ดอยู่แบบนี้เลยแบบนี้
ครับ <laughs>
เอาจริงนะ กินเป็ดไปแต่รู้สึกว่ากินเหมือนกินไก่
ใช่ไหมพี่
ความนุ่มเท่ากัน
แต่ว่ามันมีเสน่ห์มากกว่าไก่ตรงนี้ว่ามันมีกลิ่นเป็ดนิดๆ
อืม อ่า
คือสาบถ้าเกิดถามว่าไม่สาบเลยไม่มีทางเพราะว่ายังไงปุ๊บนะคำว่าเนื้อว่าเป็ดนะมันต้องมีเสน่ห์ของมันแต่สาบที่แบบรสชาติกินได้หรือว่ากินไม่ได้นี่คือสำคัญที่สุด
ครับ ครับ อืม เข้าใจ เข้าใจ
มันก็เลยจะมีเสน่ห์ของมันแต่พอคนทานไปปุ๊บรู้สึกว่า
อ่า
ไม่แปลกคือมือกับกินไก่เลยแต่มันจะมีรสชาติของเป็ดในตัวนำ
อืมอืม ใช่ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้พี่ไปต่อเดี๋ยวมันจะไม่หมดโต๊ะครับ
ครับ ครับครับ
<laughs> ไปเมนูไหนต่อครับพี่
อยากให้ลองตัวนี้
ครับ
ซึ่งหาทานไม่ได้กล้าพูดได้เลยว่าในประเทศไทยไม่มีใครทำ
ยังไงอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เป็นแจ่วฮ้อนเป็ดสไลด์ครับ
แจ่วฮ้อนเป็ดสไลด์เดี๋ยวเมนูนี้ใครเป็นคนคิด
<laughs> เดี๋ยวเพิ่มไฟนะ
พี่หรือภรรยา
ผมกับภรรยา
ช่วยกัน
ทีแรกลองชิมดูก่อนลองทำชิมดูก่อน
ครับ
พอชิมปุ๊บมันไปได้
อืม อืม
มันไปได้ทีนี้ผมก็เลยมองว่ามันน่าจะเอามาต่อยอดได้
อ่า
ถ้าเกิดเราถ้าเกิดลูกค้าชอบตัวเป็ดย่างเกลือของเราแล้วนะอ่ะลองเปิดใจมาลองชิมดู
ครับอืม อ่า
อยากให้ลองชิมดูแต่ว่ามันจะมีวิธีกิมมิคในการกินยังไงให้อร่อย
นี่ไงเขาก็มีกระบวนการแบบแจ่วฮ้อนที่เราเคยเห็นกันแต่ว่าอีตัวเป็ดสไลด์เนี่ยมันใช้ส่วนไหนครับพี่ใช้อันนี้ป่ะ
<laughs> ครับผม ครับ ใช่ครับเป็นจานนี้ฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตหยิบให้ดูนี่เลย
เป็นอกเป็ดสาวคัดไซส์
อก อกเป็ดสาวคัดไซส์อืม
ใช่ครับที่ว่าคัดไซส์นะคือมันต้องมีปริมาณระยะเวลาการเลี้ยงแล้วก็ควบคุม
ครับ
น้ำหนักอย่างดี
อือฮึ
แล้วก็เอามาแล่เป็น ชิ้นบางๆแบบนี้แล้วก็มาจุ่มแล้วก็มีพวกผักเคียงๆอะไรต่างๆเหมือนกับเรากินชาบูแต่เนี้ย
ครับ ครับ
มันจะมีเสน่ห์ตรงที่ว่าตัวน้ำซุปเราน่ะไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อือฮึ อืม
อันเนี้ยถ้าเกิดว่าของผมมันจะออกสไตล์แบบเกาหลีนิดๆครับผมมันมีส่วน
อ่ะเหรอแต่ ครับแต่วันนี้คือเมนูนี้ไม่เคยกินอยากกินแบบโอมากาเสะ
ครับผม ครับ
ให้เจ้าของลวกให้กินหน่อยว่าความสุกระดับไหนที่มันถึงจะโอเคครับพี่
<laughs> อ่ะพี่ลองดูมา พี่ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต เห็นไหม
วิธีการทานให้อร่อยนะครับ
เอาเลยครับพี่
พี่ต้องอย่าไปจุ่มทีเดียวนะพี่
เอาเหรอ
เดี๋ยวไม่ได้
อย่าสิเอาทีละชิ้นนะ
อรรถรส เอาลงไป
ครับ
จุ่มลงไปคืออุณหภูมิความร้อนต้องอยู่ประมาณ เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร1,600ถึง2,000ความร้อนจากหม้อไฟใช่ครับ
ใช้เตา induction นะใช้เตาแบบไฟฟ้านะ
แล้วก็จุ่มไม่เกิน5วินาที
เหรอ
อย่าไปแช่นานเกิน
อ่า
พอแช่นานเกินปุ๊บมันจะเหนียวจากนุ่มมันจะเหนียว
ครับ ครับ
นับ1 2 3 4 5โอเคพอแล้ว
เรียบร้อย
แล้วทีเนี้ยขออนุญาตนะพี่
ครับ
พี่ลองดู
แล้วผมต้องจิ้มกับอะไรอ่ะ
มันจะมีน้ำจิ้มตัวนี้พี่เป็นน้ำจิ้ม แจ่ว
ครับ
จากสูตรทางร้านแล้วก็น้ำจิ้มซุกี้ทั่วไปแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวสูตรพิเศษนิดนึง
อืม
มีสาบไหม มีข้าวไม่มีใช่ไหมพี่พี่ลอง
ไม่มี ได้กลิ่นเป็ดแต่มันไม่ใช่กลิ่นสาบที่แบบชวนให้เราตกใจแต่ที่สำคัญคือสมุนไพรที่อยู่ในแจ่วฮ้อนก็คือผสมผสานลงไปในเนื้อเป็ดเลยแล้วก็ขนาด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
หนีบขึ้นมาแล้วคือมั่นใจว่านุ่มมากแต่ว่าน้ำจิ้มมีน้ำจิ้มสุกี้เดี๋ยวขอเมินก่อนเพราะกินบ่อยกินน้ำจิ้มแจ่วดีกว่าขออนุญาตแบบนี้เลย
ใช่ครับ ครับ ได้ครับ
ต้องกินทั้งคำเลยไหมพี่
ใช่ครับทั้งคำ
ทั้งคำเลยเหรอน้ำลายไหล <laughs> หนึ่งสองสาม
<laughs> ระวังร้อนพี่ ทิชชู่ เป็นไงบ้างพี่ นุ่มไหม เอาขึ้นก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันคืออีกโลกหนึ่ง มันคืออีก multiverse หนึ่งของเป็ดที่
ครับ
เปลี่ยนอารมณ์เลย
ครับ
แล้วมันนุ่มมากนุ่มขนาดที่ใครเคยไปกินแบบพวกร้านสุกี้ แบบนั้นเลยนะ
ครับ
แบบนั้นเลยนะคือคุณได้อรรถรสเดียวกับแบบนั้นเลยแต่ว่ามันคือแจ่วฮ้อนอะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วมันคือเป็ด งงมากแต่อร่อย
<laughs> ได้พี่ ครับ
อ่ะโอเคเมนูนี้ผ่านแบบงี้เลยงี้เลยงี้เลยขอบคุณครับพี่
ครับ <laughs> โอเคครับ เอา
ชุดนี้ขายยังไงพี่
ชุดเนี้ย199 บาทก็จะมีชุดผักน้ำจิ้มให้เรียบร้อยแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้ามา4ท่านเราก็มีน้ำจิ้มเสิร์ฟให้ตามท่านเลย
อืม อืม ไปต่อไปเมนูไหนนำเสนอต่อครับพี่
เอาตัวนี้ดีกว่าตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่
อืม
เอาเป็ดที่มันเหลือในแต่ละวันเพราะขายของทุกวันไม่มีทางว่าจะขายหมดทุกวัน
ครับ ครับ
ถูกต้องไหมฮะบางทีมีฝนมีอะไรต่างๆจังหวะ
อืม อ่าฮะ
ขายเวลาต่างๆมันไม่แมทกับลูกค้าถ้าเกิดมันเหลือปุ๊บเราก็จะมาแปรรูปเป็นต้มโคล้งเป็ดกรอบ
ครับ อ๋อต้มโคล้งเป็ดกรอบ
ครับ ต้มโคล้งเป็ดกรอบก็เหมือนกับต้มโคล้งปลากรอบเราไปแปรรูปวิธีการป้องกันการขาดทุนจากที่ว่าเราปกติถ้าเกิดเป็ดเหลือเป็ดค้างเนี่ยเรา
เหรอครับ อืม
จะทิ้งหรือจะไปทำอย่างอื่นเป็นเงินไม่ได้
อ่า ก็แทนที่จะทิ้งเนาะก็ได้อีกหนึ่งเมนูขึ้นมาต้มโคล้งเป็ดกรอบเดี๋ยวเราลองดูว่าอยู่ใน
เราก็เลยใช่ครับเราก็มาแปรรูปใช่ครับ
ต้มโคล้งแล้วมันยังกรอบอยู่
พี่ลองชิมน้ำตัวน้ำจิ้ม น้ำซุปดูด้วยครับน้ำซุปเขาจะจัดจ้านมาก
ได้ เดี๋ยวผมขอชิมเป็ดก่อนนะครับอ่ะนี่
ครับผม
กินถูกต้องอ่ะ
ครับ ที่ทำยากที่ตัวนี้ <laughs> ทำยากหลายขั้นตอน
อืม เอออร่อย
มันต้องไปทอดให้กรอบแต่นี่คือมันอยู่ในไฟนานมันอาจจะไม่กรอบแบบ
อร่อยมา
100%ครับเพราะว่าเราเซตมาน่าจะนาน
เฮ้ย ความเป็ดกรอบอะมันกรอบจริงแล้วพอเป็ดกรอบมันอยู่กับน้ำต้มโคล้งอ่ะมันคือความต้มโคล้งที่อยู่ในเนื้อเป็ดที่มันซึมซับเข้าไปแต่เป็ดยังมีความกรอบนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่ก็มีความนุ่มในเวลาเดียวกันและตามด้วยน้ำต้มโคล้ง
ครับ ยังไงพี่จัดจ้านไหมพี่
ดีไปต่อครับพี่ผมยังไม่หยุดครับ <laughs> อือฮึ
อ่า เอาลองเมนูนี้ก็ได้ครับ เพิ่งคลอดมาพร้อมๆกันกับแจ่วฮ้อน
อะไรครับ
น้ำตกเป็ด เป็นอกเป็ดคัดไซส์ออร์แกนิกเหมือนกันครับ
น้ำตกเป็ด อือฮึ
ครับลองชิมดู
น้ำตกเป็ด
ครับ
หลายคนเคยได้ยินลาบเป็ดใช่ไหม มันต่างกันยังไงพี่
ต่างกันตรงที่ว่าหนึ่งคือตัว เป็ดที่เรานำมาใช้มันจะเป็นเป็ดชิ้นแล้วก็เป็นอกเป็ดคัดพิเศษที่ผมบอกแล้วก็นำมาย่าง
อืม ครับ ครับ อืม
ย่างกิวให้ได้ที่แล้วก็มาคลุกเครื่องลาบ
อืม ครับผม
ขั้นตอนการปรุงก็คล้ายๆกัน
อ่า
แต่ว่าเสน่ห์ของเขาจะเป็นการที่เอาเป็ดไปย่างไฟ
ครับ
ให้สุกได้ที่ก่อน
อือฮึอุ้ยดีเพราะปกติผมชอบกินน้ำตกอยู่แล้วอันนี้เป็นอีกทางเรื่องหนึ่งน้ำตกเป็ดขออนุญาต
คือใจผมอยากเปิดใจให้กับคนที่ไม่ทานเป็ดกลับมาทานเป็ดดูแล้วก็มองว่าเมนูเป็ดนี่มันน่าจะต่อยอดได้หลายเมนูก็เลยลองพัฒนาไปเรื่อยๆครับ
ใช่ใช่ ขอบคุณครับพี่ โอ้พี่นี่บอกว่าเป็นเป็ด master เลยนะ
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ
เออโอ้ชิ้นใหญ่มากอ่ะลองดูจะกินยังไง
ครับ นุ่มครับไม่เหนียวครับ
อืม
ครับขายดีครับตัวนี้ก็ขายดี
นุ่มนุ่มในปากตอนเนี้ยเทียบเท่ากับตอนที่กินแจ่วฮ้อนเมื่อกี้เลย
ครับ ครับ
ทุกเมนูคือตั้งใจ
ครับ
กินแล้วรู้เลยว่าตั้งใจพิถีพิถันคิดค้นปรับปรุงสูตรแล้วก็ตรงใจกับคนในยุคปัจจุบันไม่ว่าจะวัยไหนก็แล้วแต่ถ้าชอบอาหารโดยเฉพาะอาหารอีสาน
ครับ
และก็เป็นเมนูเป็ดใครยังไม่เคยเปิดใจเรื่องเป็ดมาเปิดใจที่นี่มาเปิดโลกที่นี่ใครอยากได้เมนูเป็ดที่มันมากขึ้นกว่าเดิมที่เคยกินก็มาที่นี่ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
มี Delivery จัดส่งให้ เนาะ
ถ้าเกิดว่าเป็นเป็ดย่างเกลือมีส่งข้ามภาคได้ครับก็คือเราก็เก็บซีลสุญญากาศแล้วก็มีวิธีการอุ่นร้อนพร้อมทาน
ครับผม อ่า
ให้ลูกค้าเข้าถึงได้
นะโอเคเอางี้ก่อนมันมีเมนูอะไรเพิ่มเติมที่อธิบายให้ฟังหน่อยเพิ่มเติมหน่อยครับ
อ่า มันก็จะมี เป็ดย่างจิ้มแจ่วอะครับ
เป็ดย่างจิ้มแจ่ว
ครับผมเป็นเป็ดย่างจิ้มแจ่วแล้วก็มี
ครับ
ยำตะไคร้เป็ด
ยำตะไคร้เป็ดอันนี้เราขอชิมก่อนรายการ
แล้วก็ลาบเป็ดทั่วไปครับลาบเป็ดทั่วไปแต่ก็มีรสชาติมีเสน่ห์ที่เป็นเอกลักษณ์ของร้าน
ลาบเป็ดทั่วไป ครับ อ่า
แล้วก็มีกับกะเพราเป็ดอันนี้ก็
กะเพราเป็ดก็มาโอเค
อันนี้ก็สั่งก็อร่อยแล้วก็ลูกค้าสั่งใช่ใช่ครับ
กินกับข้าวหรือข้าวเหนียวก็ได้โอเค
ต้มแซ่บเป็ด
ต้มแซ่บเป็ด
เป็ดทอดกระเทียม
เป็ดทอดกระเทียม
แล้วก็มีเป็ดมะนาวใช่ครับลองไหม
เป็ดมะนาวเหรอ ก็ได้
<laughs> เป็นไงพี่
เลิ
ดีไหม
ศ
<laughs> ขอบคุณครับ
ชนะเลิศมอบถ้วย
ครับ
<laughs> เออดี
<laughs> ครับครับ
ผมมั่นใจเลยว่าเดี๋ยวสั่งอะไรมาเพิ่มมันก็จะอร่อยแบบนี้
ใช่ครับ
คือความนุ่มมันเป็นเอกลักษณ์จริง
ครับ ครับ
ยอมกับเป็ดร้านนี้ไม่ว่าจะกรอบก็คือกรอบไม่ว่าจะนุ่มก็คือนุ่มสั่งได้จริงๆ
<laughs> โอ้ขอบคุณมากขอบคุณครับ ครับ
เอางี้หน่อยพี่ถาม มาจนถึงปัจจุบันตอนนี้ พี่คิดว่าตอนนี้คือความสำเร็จพี่หรือยังเพราะว่าพี่ล้มลุกคลุกคลานมาหลายทีมากๆ
ถ้าสำเร็จไหมผมมองว่ามันแค่เริ่มต้นครับเพราะว่าคำว่าสำเร็จมันไม่มีที่สุดอะครับ
อืม อืม
เพราะว่าอย่างผมมองว่าผมทำเป็ดสำเร็จแล้วอะ
อืม
แต่ว่าในมุมมองของคนที่เขาไม่กล้าทานมันก็ยังไม่ไปถึงคือสิ่งที่ผมอยากจะ
อืม
เข้าถึงคำว่าสำเร็จคือผมอยากให้คนที่ไม่กล้าชิมเป็ดมาลองชิมแล้วบอกว่าสมกับคำล่ำลืออะไรเงี้ย
ครับ อืม
และทีเนี้ยคือถ้าเกิดในจุดที่การเริ่มต้นของธุรกิจถ้าเกิดว่าเมนูพวกนี้จริงๆคนยังไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับอย่างพวกแปรรูปต่างๆเนี่ยฮะ
อ่าครับ
แต่คนจะรู้จักกับผมแค่รู้จักร้านผมแค่เป็ดย่างเกลือแค่นั้นเองแต่ก็ขอบคุณทางรายการมากครับที่มาแชร์
เป็ดย่าง อืม ครับผม อืมอืมอืม
เมนูต่างๆให้เพื่อนๆแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ ครับ อืม
ได้รับ
ครับ
ทราบนะครับแล้วก็ ผมก็พยายามที่จะคิดค้นพัฒนาตัวเมนูเป็ดย่างเนี่ย
จะถามอยู่เหมือนกันว่าจะมีเมนูอะไรที่เพิ่มเติมอีกไหม
อาจจะมีอีกพี่แต่ว่าต้องอุบไว้ก่อนเพราะว่าขอทำให้มันรู้สึกว่ามันเหมาะกับทำขายก่อน
<laughs> เออ ครับ
อันนี้เราลองทำชิมดูก่อนแล้วก็ให้
อืม
ลูกค้าเพื่อนๆแล้วก็ให้ ทางร้านเทสดูก่อนว่ามันผ่านไหมค่อยว่ากันอีกทีครับ
ครับแต่กล้าบอกว่า10กว่าเมนูวันนี้
ครับ
ผ่านหมด
ก็ขอบคุณมากครับ
อร่อยต่อให้ยังไม่ชิมเราก็รู้ว่ามันต้องเบสเดียวกันกับเมนูอื่นๆที่เราชิมไปแล้วเพราะงั้นเนี่ยรสชาติเลยเครื่องปรุงสมุนไพรและรวมถึงกลเม็ดในการทำให้มันกรอบทำให้มันนุ่มไว้ใจได้ที่
ครับ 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 ครับ
สถานีเป็ดย่างเกลือปราจีนบุรีที่นี่นะฮะ
ปราจีนบุรีครับใช่ครับ
ฝากกำลังใจหน่อยครับพี่ผมเชื่อว่าคนดูรายการหลายๆคนที่ดูอยู่ตอนนี้หลายคนก็จะแบบตกงานหลายคนก็จะแบบกำลังหางานหลายคนก็แบบอยากใช้ความสามารถที่มีในตัวโดยเฉพาะพื้นฐานที่พี่มีคือเรื่องของการทำกับข้าวแบบนี้หลายคนก็น่าจะมีฝีไม้ลายมืออยู่แต่ไม่กล้าออกมาประกอบอาชีพไม่กล้าต่อยอดตัวเองอยากให้กำลังใจผู้คนเหล่านั้นที่ดูรายการอยู่ยังไงดีครับพี่ครับ
ตัวผมนะครับก็ไม่ใช่ว่า มาถึงจุดนี้ได้แบบ ง่ายนะฮะคือจริงๆก็ผ่านอะไรทุกอย่างมาเยอะมากครับหมดไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ไม่เคยถอยครับไม่เคยถอยแล้วก็มีความซื่อสัตย์มีความตั้งใจในการที่จะถ่ายทอดทุกอย่าง คิดถึงใจเขาใจเราครับ คือถ้าเกิดเรามองว่าเราทำดีอยู่แล้วไม่ต้องสนใจครับ ผมเองก็โดนดูถูกมา108 1,900ครับสุดท้ายปุ๊บนะเราก็มองว่าไอ้สิ่งที่เราคิดนะสิ่งที่เราเดินมานะ มันน่าจะไปได้
อืม
อย่าลืมนะครับว่า ทุกคนน่ะ มักจะมองคนอื่นตอนที่เขาสำเร็จ แต่ตอนที่เขาล้มเหลวไม่มีใครพูดถึงเลยนะครับ แล้วสำคัญคืออย่าดูถูกตัวเองครับ
ครับ ก็ทุกคนมีศักยภาพในตัวนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเคยท้อเคยแท้เคยล้มมาดูวันนี้พี่บัตรเป็นตัวอย่างล้มมากี่ทีแต่ยังมีคนข้างหลังที่ต้องรับผิดชอบอยู่ดังนั้นมันเลิกไม่ได้ล้มได้แต่ต้องไม่เลิกนะครับและที่สำคัญคือใครที่กำลังมองหางานแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
อาจจะชื่นชอบในฝีไม้ลายมือการทำกับข้าวแบบนี้ถ้าเกิดเขาเดินมาหาพี่
สอนครับ
จะติดต่อสอนด้วย
ก็คือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดสนใจหรือว่าไปต่อยอดหรือมีร้านอาหารอยู่แล้วต้องการเอาเมนูนี้ไปเหมือนกับว่าไปเลือกลูกค้า
ครับ ครับ
เพื่อให้กลายเป็นของแปลกในพื้นที่ เรามีรับสอน ทุกเมนูผมสอนหมด
เออ
ครับแล้วก็ยังไงก็ติดต่อมาหลังบ้านแล้วกันครับเรามีทีมงานคอย
ได้ ได้ครับ
support แล้วก็อุปกรณ์เตาเรามีให้ไปสอนย่างอะไรถึงที่เลยครับผม
โอเคและเชื่อว่าเมนูอร่อยๆแบบนี้จะเกิดขึ้นจากฝีมือคุณที่คุณค้นหาตัวเองกับศักยภาพในการสร้างอาชีพและจะได้เมนูแบบนี้อยู่ที่พื้นที่ของคุณเองไม่ต้องเดินทางไปที่นี่ให้เหนื่อยด้วยนะครับที่สำคัญคือท่องไว้อย่างเดียวว่าลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนตัวอย่างหนึ่งที่ดีที่เกิดขึ้นก็คือพี่บัตรในวันนี้ขอบคุณพี่บัตรมากๆครับที่มาแชร์ประสบการณ์และให้กำลังใจกับทุกคนนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเนื้อหารายการของสถานีอาชีพนะครับติดตามได้เป็นประจำทางสถานีวิทยุโทรทัศน์เพื่อการศึกษากระทรวงศึกษาธิการติดตามใหม่ครั้งหน้าว่าจะพาไปเช็คอินที่สถานีไหนแล้วรวมไปถึงพาไปพูดคุยกับคนที่รู้จริงทำจริงในอาชีพอะไรนะครับวันนี้เราสองคนพร้อมทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
ครับ
สถานี
ครับ
อาชีพ